ความภูมิใจไม่ได้เกิดจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่มันเริ่มจากบ้านที่เราเลือกด้วยหัวใจ กับ PROUD บ้านที่ออกแบบมาเพื่อตอบทุกความสุขของครอบครัว และให้ความเป็นส่วนตัวสูง ด้วยพื้นที่ใช้สอยกว่า 190 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และที่จอดรถ 2 คัน พร้อมครัวไทยหลังบ้านที่ต่อเติมให้เรียบร้อย เพราะเราเชื่อว่าบ้านที่ดีต้องเป็นบ้านที่พร้อมรับรองทุกกิจกรรมของครอบครัว ทุกมุมของบ้านถูกตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in สุดหรู ออกแบบโดยดีไซเนอร์มืออาชีพ เพื่อสะท้อนรสนิยมและความภูมิใจของเจ้าของบ้านอย่างแท้จริง ทุกห้องนอนจะอยู่บนชั้นสอง แต่ทุกเช้าที่ตื่นมาคือภาพของความสงบและความภูมิใจที่ได้ครอบครองพื้นที่แห่งนี้ รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกระดับพรีเมียม สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดกว่า 6 ไร่ ฟิตเนสถึง 2 ห้อง สระว่ายน้ำ สนามเด็กเล่น และห้องรับรองที่มองวิวทะเลสาบได้ถึง 360 องศา PROUD ความภูมิใจของการมีบ้านที่เป็นมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย กับที่นี่ สารินวิสต้าสวนวนารมย์ เริ่มต้น 5.8 ล้านบาท